ในเรือปู ต้มสิน ปูมันแก้วเจ้าบ้าน ว่าร้านเนี่ย ว่าลูกร้านจะบาทเนี่ย ตบตบไปเนี่ยครับ
ออกซับไว้เนี่ย
ออกซับไว้เนี่ยพุละบาทก็เอาดอก
มันดื้อ มันเอาตามนั้นกับพ่อหรอก
เออ
ตายแล้วยี่ดอกมาเนี่ย ไม่นี่ละ
เอาละครับ
เอาละกูว่าขึ้นมานี่แล้วว่าสั้นว่า
ปลุกเสกแล้วปลุกเสกแล้วโดยพระอาจารย์ครับ
ตายแล้ว
พระอาจารย์ยังก่อสร้างอุ้ย
ตะวุยครับ
ป๋าพระพระอาจารย์ยังก่อน
ตั้งไง หลวงหลวงปู่บุญมา
หลวงปู่บุญมาจากวัด
ครับผมเออวัดบ้านศรีละวันบ้านคอนสวรรค์
วัดบ้านศรีละวันบ้านคอนสวรรค์
วัดวัดวัดศรีละวันบ้านคอนสวรรค์
อ๋อวัดศรีละวันบ้านคอนสวรรค์
บ้าน
คอนสวรรค์
อำเภอรัตนบุรีป่ะป๋า
ครับ
อ๋อรัตนบุรีนะครับ พระคุณเจ้านะครับมา ทำพิธี ปลุกเสกกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับโดยทีมงานป๋าเรืองแล้วก็ช่างอุ้ยนะครับ จะขึ้นไป ปักที่บริเวณหัวเรือ
เอา เอาทำมานำแล้วขึ้นไม่อยาก
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วอ้าว ขึ้นไปอย่างเสียวเลย
สูงมากๆ ประมาณสิบห้าเมตรได้มั้งครับ สูงมาก
อ๋อให้ขึ้นโผล่เหมือนดอกบัวขึ้นจากน้ำ
สดตลอดจอดที่มิน
เตรียมตัวลุยต่อครับ สำหรับภารกิจกู้เรือขนาดมหึมา ที่เขื่อนราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้ครับ วันที่สี่ของภารกิจ เกือบจะครึ่งลำแล้วใหญ่มากๆน้ำหนักกว่าห้าสิบตัน ข้อมูลใหม่ที่ทราบมานะครับ ข้อมูลใหม่ที่ทราบมาเรือลำนี้ครับ เรือมหึมาลำนี้ ตอนที่แรกให้ข้อมูลว่าจมอยู่นานถึงสามปี นะครับ มีข้อมูล ออกมาแว่วๆอีกแล้วครับ ว่าไม่ใช่สามปี ห้าปีครับ อันนี้ข้อมูลล่าสุดที่ได้ยินมานะครับว่าจมมาแล้วห้าปี ทำการกู้มาแล้วหลายรอบแต่ไม่ขึ้นสักรอบ นะครับจมด้วยกันสองลำ ดึงขึ้นแล้วหนึ่งลำเหลือลำนี้แหละครับ ห้าปีที่รอคอย ความยาวของเรือสี่สิบห้าเมตรโดยประมาณ เฉพาะน้ำหนักเหล็กที่ ก่อสร้างเรือห้าสิบตัน ไม่รวมอุปกรณ์ส่วนควบ ไม่รวม น้ำหนักน้ำน้ำหนักดินทรายโคลนต่างๆไม่รวมน้ำหนักที่จมอยู่โดนทรายดูดอยู่ นะครับ ถ้ารวมๆกันแล้วแรงปะทะนี่ไม่ต่ำกว่าร้อยตันแน่นอน ทีมกู้ของเราครับ สี่วันเต็ม สุมิโตโม เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เป็นฐานทัพให้กับรถวิน คันของป๋าเรืองจากรัตนบุรีสุรินทร์ เคนห้าสิบตันป๊อปเคนจากราศีสไลศรีสะเกษ คันนี้ยี่สิบห้าตัน จากอำนาจเจริญ พี่บ๊อบ มาจาก ตะการพืชผลอุบลราชธานีทีมงานรถเคน วันนี้มาแต่คนเคนไม่ได้มา มาเป็นหน่วยซิลนะครับอดีตนาวิกโยธิน เป็นคนที่ดำน้ำลงไป ความลึก หกเมตรเป็นอย่างต่ำนะครับ ลงไปผูกสลิงเส้นใหญ่ๆกับหัวเรือ ก่อนที่จะมีการดึงขึ้นมาโผล่ให้เราเห็นเนี่ย ต้องให้เครดิตเขาเลยครับ พี่บ๊อบ อุบลส่งมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ พี่น้องตะการพืชผลอุบลราชธานี ต้องภูมิใจแน่นอนครับภารกิจนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกิน เรือจะเกยฝั่งมาได้อีกขนาดไหน ติดตามตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ทีมงาน ต่อไปจะ ลดสลิงจากรถวินนะครับเนื่องจากจังหวะดึงเนี่ยอยู่สูงแล้วทำให้ไม่มีแรงปะทะหมดกำลังแล้วว่างั้น จะย้ายนะครับ ย้ายตะขอเนี่ยที่เกี่ยวอยู่ตรงนี้ย้ายโซ่เนี่ยลงไปด้านล่างอีกครับซึ่งเจาะรูไว้แล้วเดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยเดิมตอนนี้นี่ผูกอยู่ตรงนี้ครับ บริเวณโค้งตรงท้องเรือ ถ้าเป็นคนก็อยู่ประมาณคางสุด สุดปลายคางพอดี ตอนนี้ทำการเจาะเรียบร้อยครับ ขยับลงมาจากจุดเดิม ประมาณห้าเมตร นะครับ มาถึงรูนี้ถ้าไปถึงรูนู้นก็ประมาณเจ็ดเมตร ก็ดูว่าทีมรถวินนะครับ นำโดยช่างอุ้ยนี่จะผูกรูไหนเจาะไว้ทั้งหมดสี่รูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับเพื่อแรง ดึงที่มั่นคงนะครับดึงต่ำๆจะได้ลากมาได้ นี่คือแผนการนะครับ ที่ได้สอบถามทีมงานมาในเบื้องต้นแล้ว เวลารถวินทำการดึง น้ำหนัก ของเรือที่ถูกดึงจะไปตกอยู่ที่ซูมิโตโม นะครับเพราะว่าเป็นฐาน เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ รถเครนนี่ ไฟเกือบลุกเลยนะครับควันท่วมเลย อันตรายมากๆจังหวะจะขยับแล้วไม้หนุนล้ออะไรเนี่ยในลักษณะนี้ครับมันมันติด แล้วทีนี้เครนมันดับแล้วมันปลดเกียร์ไม่ได้ นะครับเนื่องจากมันล็อกมันล็อกแน่นแล้วปลดเกียร์ไม่ได้ แล้วเครื่องยนต์ดับพอสตาร์ทเครื่องปั๊บ ไดชาร์จเหมือนมันติดนะครับ ควันก็เลยลุกเลย เหมือนไดชาร์จติดแล้วมันทำงาน ตอนนี้ทีมช่างอุ้ยนะครับกำลัง จะเกี่ยวสลิง เสียงเมื่อสักครู่ครับพี่บ๊อบ หน่วยซิลของเราครับเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในท้องเรือบริเวณห้องโถงด้านหน้า
เอาไส้เสีย
ทำงานด้วยความรอบคอบครับ
ของไส้ของ
สุดยอดมากทีมงานนี้ เต็มที่เต็มถังแน่นอนครับวันนี้ทีมงาน โดยเฉพาะช่างบอยครับ เบาหวานขึ้นหรือเปล่านี่นั่งหอบอีกแล้ว
เมื่อเช้าที่เลี้ยมมันมาหาบอยมันจะไปบุญกันไหน เลี้ยม ผมไปตู่ไม่ใครกดไหนก็กดไหนเลย
แกน้อยต้องเขียว
มันน้อยบ่
น้อยน้อยน้อย
เจาะเพิ่ม
ครับ
พูดไม่พอได้ได้พูดก็ไทยญี่ปุ่น
อันไหนมาพี่ อันไหนมาอันไหนมา
พูดก็ไทยญี่ปุ่นพูดก็ไทยญี่ปุ่น
แล้วแล้ว
ยังก็บ่เห็น
ว่าว่าแกเลือกกันมาแล้วมาเห็นของ
เออภาคหนาภาคหนาหน่วยซิ่วมันต้องภาคหนา
หลักเลือกกันมาแล้วอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้
โอ้ย
รับตาน้ำรับตาน้ำ
ตามที่ไหนเรื่องเนี่ย
เสียบ๊อบครับเสียบ๊อบครับ
ใส่ใส่มาเบิ้งเนี่ยหันหน้ามาเบิ้งเนี่ย
เสียบ๊อบ
มันหนาวอะไรครับมันเลยทำ
อันตรายอันตราย เสียบ๊อบต้นไม้ซิ่งครับ
เอาขึ้นไปขึ้นได้ไหมบัดนี้
เป็นได้บ่ต้องบัดนี้
โอ้ยหน่วยซิ่วข่อย
หมดแห้งหมดแห้ง
อยากภาคหนาก็บ่บอก
โอ้มันหาก็ออกไปเลยมาเออ มา โอ้ลุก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 
กี่ดื้อเนี่ยเนี่ยมัน
ลุกขนาดเลยมา
เอาเอา
สุดแล้วเดี๋ยวนี้
เงยหน้ามาไหมบ้างถ่ายรูป ลงมาอีกลงมาอีก
หลังเลือกกันแล้ว
เออเอาเอาเด้อหนึ่งสอง
เจ้าที่
อ่าโอเคได้แล้ว
ที่มัน
ไปดึงสลิงบัดนี้ภาคหนาเรียบร้อยเอา
ไอ้เมีย ไปเจ้าคู่สมุนไพรบาทนะ
เอา
โอ้ซามาใส่ถุงเลย
ต้นนี้เพิ่นซื้อไม้มาเลยที่แรกนั่นซื้อนิ้วนิ้วนิ้วครึ่งว่ะสองนิ้ว มาดึงขาดมุนเมดยังอยู่ในเรือผุนทิ้งไว้อยู่ผุนเสียไปใส่กับบ่ได้เอาไป เอาตัวนี้มาดึงขึ้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหลังมาดึงรับนี่บกขึ้นมาก่อน แปลก
ลุงลุงเนี่ยจักปีครับ
สาม มันมันจมคู่กันสองลำ เอาขึ้นเฮ็ดลำหนึ่งแล้วลำนี้ก็มาจมอีกทาง
นี่นี่นะจะมาดินมันไหลมันเอาดินมาที่ทับเรื่อย
ทับเรือใช่เพิ่นขุดมาที่เพิ่นว่าจะเอารถรถไปไกลๆไปยกขึ้นเลยเพิ่นว่า
อืม
แต่ตามหลักกันบ่เป็นหยังเขาเอาสลิงยาวๆดึงคอยดึง ที่เดี๋ยวนี้เพิ่นนี่จะเป็นลำหนึ่งว่าจะ นี่คือไป นายไปหนีคือกันเลยมันนอนอยู่นี่เลยตื่น นี่ไปก่อนนี่ไปก่อน พ่อใหญ่สากันยังมาเฝ้าอยู่นี่เจ้านายก็ว่าจะนอน ไปรับน้ำหนักหลายอ่ะ
ขั้นตอนต่อไปครับ ก็จะมีการขยับรถวินนะครับ ขยับตำแหน่งใหม่
ป้าครับสอน ครับ
สุมิโตโมครับขยับตัวเพื่อปลดสลิง
สอนป้าเขาได้มือละหลายเขาได้เงินมือละหลายพันเลย เวลามันแบบมันขึ้นมันนั่น
ปลดสลิงจุดเชื่อมต่อระหว่าง
เออ ในหัวเรือครับมันมันไม่คืออ้วน
ช่วงล่างทั้งรถวินแล้วก็แมคโครออกจากกันก่อน
ครับ เขาก็เอา
นะครับ ก่อนที่จะมีการขยับ
เออเขาก็กี้
อดใจรอสักครู่ครับ
ไปจากนี้แน่โว้ยแหงอยู่ครับ ยิ่งเลยนี่
ทำฐานล็อกแล้วครับ สุมิโตโม
ตัวอื่นบ่เฮ็ดงานอื่นเด้ครับไม่คู่ก็จะไปไกลเลยเด้แต่เป็นผู้จริงๆเลยครับเออ
อยู่ในช่วงทดสลิงนะครับ เริ่มทำการตึงสลิงครับ อีกอึดใจเดียวเท่านั้นก็จะมีการดึงแล้วครับ อดใจรอสักครู่รอให้สลิงตึงก่อน ช่างอุ้ยครับควบคุมการแสดงอยู่ หวังว่าเวลาของการปฏิบัติงานนะครับคงจะไม่ยืดเยื้อไปมากกว่านี้ สี่วันแล้วครับ ตอนนี้นะครับทีมงานขึ้นไปปลดสลิงด้านบนนะครับขยับลงมาด้านล่างอีก นะครับขยับจากจุดบริเวณหัวเรือลงมาต่ำ ลึกลงมาอีก อดใจรอสักครู่ครับ เห็นขนาดของเรือแล้วนี่ถึงกับตกใจกันเลยนะครับ ยังไม่ครึ่งนะครับขอย้ำว่า ยังไม่ครึ่ง ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ เรือที่โผล่ขึ้นมานี่ ยังหาที่เกี่ยวยังไม่ได้นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ เอาถ้างั้นผมขออนุญาตยุติเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่ารถเครนจะมีการขยับถอยลงมาอีกนะครับ เครนห้าสิบตัน ก็รอตัดไปคลิปหน้าตอนที่พร้อมดึงเลยแล้วกันนะครับผม